สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TRNTV คนอ่านข่าว ช่องที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์บ้านเมือง และกระแสสังคมต่างๆ และใน EP นี้จะนำเสนอในหัวข้อ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเผย ยุคทักษิณการบินไทยกำไรพุ่ง แล้วยุคไหนขาดทุน วันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ศาสตราจารย์ ดร.สุชาติ ธาดาธำรงเวช อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กถึงกรณีที่รัฐอุ้มการบินไทย ระบุว่า 1. การบินไทยเคยทำกำไรอย่างดีในสมัยรัฐบาลทักษิณ แต่ในช่วงหลังๆนี้มีการขาดทุนจำนวนมาก ต่อเนื่องมากกว่า 3 ปี ในปี 2560 ถึงปี 2563 จึงเป็นหน้าที่ของผู้ถือหุ้น เจ้าหนี้ และผู้บริหารที่ต้องทำแผนฟื้นฟู ต้องปรับสภาพบริษัทให้เป็นจริง ปรับโครงสร้างและการบริหารให้แข่งขันในตลาดโลกได้ ต้องลดการแทรกแซงทางการเมือง ลดการหาผลประโยชน์และคอร์รัปชัน ข้อที่ 2 ข้างบนนี้ควรแก้ไขก่อนกู้เงินเพิ่มอีก 54,000 ล้านบาท โดยจะให้รัฐบาลค้ำประกัน แต่การบินไทยมีผู้ถือหุ้นเอกชน มีกองทุนต่างชาติถือด้วยถึง 49% มีคนพูดไว้ว่ามีกฎหมายห้ามรัฐบาลค้ำประกันเงินกู้ให้เอกชน จึงยังเป็นปัญหาว่าในส่วนของทุนเอกชน รัฐบาลจะค้ำประกันได้หรือไม่ และข้อที่ 3 เราเป็นประเทศยากจน คนอดอยากไม่มีจะกินกว่า 6.7 ล้านคน เราจะเอาเงินภาษีมาอุ้มการบินไทยต่อไปเรื่อยๆ ไม่สามารถเป็นไปได้ ทั้งนี้หากตรวจสอบงบการเงินของบริษัทการบินไทย โดย Voice Online พบว่าตลอดระยะเวลาอย่างน้อย 18 ปี การบินไทยก็เคยทำกำไรได้ในยุครัฐบาลทักษิณชินวัตร โดยทำกำไรติดต่อกันได้ถึง 5 ปีซ้อน มากสุดเมื่อปี 2546 โดยมีรายได้จากการขายและการให้บริการถึง 134,536.28 ล้านบาท ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน 116,822 ล้านบาท รวมกับรายได้อื่นและหักค่าใช้จ่ายอื่น 21,961 ล้านบาท กำไรสุทธิ 12,453 ล้านบาท ทั้งนี้เมื่อตรวจสอบการเงินในปีที่ขาดทุนที่สุดพบว่าในปี 2557 ซึ่งตรงกับช่วงที่มีการชุมนุมทางการเมือง จนกระทั่งมีการรัฐประหารโดยคสช.เป็นปีที่การบินไทยขาดทุนมากที่สุด โดยมีรายได้ทั้งหมด 203,889 ล้านบาท รายจ่าย 220,626 ล้านบาท มีรายได้ภาษีเงินได้ 1,164 ล้านบาท รวมขาดทุน 15,572 ล้านบาท ในส่วนของปี 2562 นั้นพบว่าการบินไทยมีรายได้ 188,954 ล้านบาท รายจ่าย 199,989 ล้านบาท และค่าใช้จ่ายภาษีเงินได้ 981 ล้านบาท รวมขาดทุน 12,016 ล้านบาท เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ เอาละสิงานนี้มาแปลกศิละของขึ้น จี้รัฐบาลดูแลคนพิการก่อนไปอุ้มการบินไทย เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม นายศิระเจนจาคะ สส.กรุงเทพมหานคร พรรคพลังประชารัฐ ได้ลงพื้นที่ชุมชน 309 แขวงทุ่งสองห้อง เพื่อดูแลความเป็นอยู่ของผู้ป่วยติดเตียง พร้อมกับมอบถุงยังชีพ และเงินช่วยเหลือบางส่วน บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน เนื่องจากยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล พร้อมกับเรียกร้องให้รัฐบาลเร่งจ่ายเงินยาวๆ ตามที่ได้สัญญาไว้กับผู้พิการ ที่จะให้เดือนละ 1,000 บาทโดยเร็วและทั่วถึง และควรจะปรับจาก 1,000 บาทเป็น 1,500 บาท เนื่องจากกลุ่มคนนี้มีค่าใช้จ่ายมากกว่าคนปกติ นอกจากนี้ยังอยากให้รัฐเพิ่มสวัสดิการพาผู้ป่วยติดเตียงไปโรงพยาบาล เนื่องจากการเดินทางไปรักษาแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก นายศิระกล่าวว่า ฝากถึงรัฐบาลที่เตรียมเสนอพรก.เงินกู้เข้าสู่สภาหลังเปิดสมัยประชุม ขอให้ครม.พิจารณาเรื่องความเดือดร้อนของผู้สูงอายุ ผู้พิการ และผู้ป่วยติดเตียง ก่อนจะไปพิจารณาเรื่องการฟื้นฟูบริษัทการบินไทย เพราะยังไม่มีความเร่งด่วน แต่คนพิการ ซึ่งตอนนี้คนป่วยติดเตียงจะตายกันหลายคนแล้ว เพราะไม่มีเงินดูแลรักษา จึงขอให้ครม.เอาเรื่องนี้เข้ามาพิจารณาก่อนเรื่องการฟื้นฟูการบินไทย วัฒนาเดือดแทนนายแม้ว ฉะบินไทยเจ๊ง เพราะทำตัวเอง สมควรยุบทิ้ง วันที่ 10 พฤษภาคม 2563 นายวัฒนาเมืองสุข แกนนำพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กว่า สิ่งที่รัฐบาลควรทำในภาวะวิกฤตคือ การลดรายจ่ายที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เช่นการซื้ออาวุธยุทโธภัณฑ์ รวมถึงการอุ้มการบินไทย ซึ่งแม้จะเป็นรัฐวิสาหกิจ แต่ก็เป็นองค์กรทางธุรกิจ เพื่อแสวงหากำไร มิได้เป็นองค์กรเพื่อประโยชน์สาธารณะ การอุ้มการบินไทยต้องใช้เงินกว่า 100,000 ล้านบาท ถึงแม้ว่าการบินไทยจะเป็นผู้กู้ แต่การที่กระทรวงการคลังต้องค้ำประกัน จะทำให้กลายเป็นหนี้สาธารณะ หรือเป็นหนี้ของประชาชน รัฐบาลจึงต้องสำนึกว่าในภาวะวิกฤตจะต้องใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน การที่รัฐบาลต้องมาแบกหนี้ให้กับการบินไทย ก็คือการทำให้โอกาสของประชาชนเสียไป เท่ากับจำนวนเงินหนี้ที่รัฐบาลต้องค้ำประกัน การบินไทยอ้างว่ารัฐบาลทักษิณเปิดเสรีทางการบินทำให้ขาดทุน ผมจึงเอาผลประกอบการปี 2546 ถึงปี 2550 มาแสดงแทนคำตอบ ความจริงคือ ไทยเป็นสมาชิกของ WTO จึงต้องเปิดให้มีการแข่งขัน แต่การบินไทยกลับทำตัวเป็นองค์กรการกุศล รับฝากเด็กเส้นเข้ามากมาย พอขาดทุนก็ไม่ลดคน แต่ไปลดรายจ่ายที่เป็นความเข้มแข็ง จนบัดนี้พนักงานการบินไทยยังมีจำนวนมากกว่าสิงคโปร์แอร์ไลน์ แต่มีเครื่องบินน้อยกว่า ถ้าไม่เจ๊งวันนี้จะไปเจ๊งวันไหน ส่วนพนักงานที่ล้นเกินนั้นไม่มีคนในตระกูลชินวัตรหรือเครือข่ายของพรรคเพื่อไทย เพราะพวกผมไม่มีเส้นสายและไม่ใช่เหลือบ สถานการณ์หลังโควิด -19 สายการบินหลายสายต้องยอมเข้าสู่กระบวนการล้มละลาย เพื่อปรับโครงสร้างทางธุรกิจขององค์กรใหม่ การบินไทยก็ควรจะยอมรับกติกาทางธุรกิจ เพื่อเข้าสู่การแข่งขันที่เสรีเหมือนสายการบินทั่วไป เลิกโทษคนอื่น หันมาดูตัวเอง การอ้างทักษิณที่ถูกยึดอำนาจตั้งแต่ปี 2549 จนบัดนี้รวม 14 ปี ถ้าการบินไทยแก้ปัญหาไม่ได้ ก็สมควรยุบทิ้ง เลิกอ้างการเป็นสายการบินแห่งชาติ เพื่อจะเอาเงินภาษีของประชาชนไปใช้ เพราะการใช้เงินของประชาชนจะต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชน หากจะทวงบุญคุณ ก็ต้องไปทวงกับพลเอกประยุทธ์ และกลุ่มคนที่มาสมคบกันยึดอำนาจ แต่ไม่มีสิทธิ์เอาเงินของประชาชนไปใช้ นี่คือหลักการครับ เตรียมเงินไว้ใช้กับประชาชน ความลำบากเพิ่งเริ่มต้น ยังเหลือเส้นทางอีกยาวไกล โดยข่าวที่เกี่ยวข้องกันนี้ เหวงชี้เปรี้ยง การบินไทยพินาศ เพราะสหภาพร่วมม็อบกับพันธมิตรและกปปส.โดยนายแพทย์เหวงโตจิราการแกนนำร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือนปช.ได้โพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊กระบุว่า การบินไทยพินาศ ส่วนหนึ่งเกิดจากแกนนำสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการบินไทย เป็นเครื่องมือทางการเมืองของพวกกรรมกรขุนนาง ใช้สหภาพเป็นเครื่องมือในการเพิ่มเงินเดือน โบนัส สวัสดิการ ซึ่งเป็นจำนวนเงินมหาศาลไม่มีวันจบสิ้นของพวกตน โดยไม่สนใจที่จะเข้าร่วมในการเพิ่มประสิทธิภาพ การให้บริการลูกค้า และตรวจสอบการคอร์รัปชันโกงกินภายในองค์กรของตนเองเลย เกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้ สส.ภูมิใจไทยชี้ มองไม่เห็น อุ้มการบินไทย 50,000 ล้าน แล้วจะกลับมาบินได้อย่างสง่างาม วันที่ 8 พฤษภาคม นายกรรวีปริศนานันทกุล สส.แบบบัญชีรายชื่อ พรรคภูมิใจไทย โพสต์ข้อเรียนเรื่อง การบินไทยรักใครเท่าฟ้า ผ่านเฟซบุ๊กใจความว่า ถ้ากู้เงินโดยรัฐค้ำประกัน แล้วเอาเงินไปลงทุนเพื่อสร้างศักยภาพในการแข่งขัน ให้สามารถแข่งขันกับสายการบินอื่นๆ และเติบโตได้อย่างยั่งยืน แบบนี้ผมเห็นด้วย แต่การกู้เงิน ซึ่งจากสถานการณ์คงไม่มีใครอยากให้กู้ จึงต้องให้รัฐช่วยค้ำ เพื่อเอาไปเสริมสภาพคล่อง เอาไปจ่ายค่าใช้จ่ายต่างๆของบริษัท ที่เกิดจากการบริหารงานที่ขาดประสิทธิภาพ ถามว่าต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่ถึงจะพอครับ ในขณะที่สถานการณ์ของธุรกิจในปัจจุบันที่กระทบโดยตรงจากโควิด -19 จนผู้ถือหุ้นคงไม่กล้าเปิดดูผลประกอบการของไตรมาสแรก ผมยังมองไม่เห็นเลยว่าเงิน 54,000 ล้านนี้จะไปทำให้การบินไทยกลับมาบินได้อย่างสง่างามแบบเดิมได้อย่างไร หลายปีก่อน Japan Airlines เคยเป็นรัฐวิสาหกิจ เคยเป็นสายการบินที่มีรายได้มากที่สุดในเอเชีย เจอสภาพขาดทุนเรื้อรัง ไม่สามารถชำระหนี้ได้ สุดท้ายยื่นล้มละลาย โดยเข้าโครงการฟื้นฟูปรับโครงสร้างหนี้ เปลี่ยนผู้บริหาร ปรับโครงสร้างองค์กรใหม่ทั้งหมด สุดท้าย Japan Airlines พลิกสถานการณ์จากที่เป็นหนี้หลายแสนล้าน กลับมาทำกำไรหลายหมื่นล้านในที่สุด หรือเราจะต้องอุ้มเพียงเพราะนี่เป็นสายการบินแห่งชาติ แล้วถ้าอุ้มเราจะต้องอุ้มกันไปอีกนานแค่ไหน ทำไม เพื่ออะไรกัน